China นะ announce further reductions on individual income tax อันนี้น่าสนใจนะเอ่อมาจากสำนักข่าวซินหัวนะครับ มีการประกาศนะนี่เป่ยจิง August twenty-first ซินหัว เมื่อคืนนี้เองนะช่วงหัวค่ำนะ มีการออกมาบอกของประกาศของจีน แล้วจะเริ่มใช้นโยบายนี้วันที่หนึ่ง January เริ่มเลยนะครับ นโยบายมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง คือต้องการสนับสนุนให้ทุกคนมีบุตรนะฮะมีลูกนะมีลูกเนี่ยก็หนึ่งคือถ้าคุณมีลูกคุณก็ได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลของแต่ละมณฑลไปนะแล้วแต่ว่ารัฐบาลมณฑลไหนมีตังเยอะก็ให้เยอะนะรัฐบาลไหนมีให้น้อยก็ให้น้อยนะฮะประมาณนี้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีนโยบายเรื่องของการลดภาษีให้ด้วยนะครับ reduce tax burden นะครับ who have children raise and elder to support นะครับอ่ะไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ สำหรับพ่อแม่นะครับนี่สำหรับพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานนะที่มีบุตร ต่ำกว่าสามขวบนี่ต่ำกว่าสามขวบทุกๆปีนะฮะถ้าคุณเพิ่งเกิดเนี่ยก็ได้อีกสามปีนะฮะทุกๆปีเนี่ยคุณจะสามารถ หักลดหย่อนภาษีได้ สองพัน หยวนนะก็ หนึ่งหมื่น บาทนะก็ก็เนี่ยนโยบายเล็กๆน้อยๆเริ่มมาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเอ่อ per month นะเว้ยย้ำนะ per month ย้ำก็คือคุณหักภาษีไปได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนต่อเด็กหนึ่งคน นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีลูกสองคนคุณหักไปเลย สองหมื่น คุณเอาไปเลี้ยงลูกคุณเลยนะหักภาษีไปเลยต่อเดือนนะนี่ย้ำ per month per โหดมากนะฮะคือมีลูกเถอะอะไรประมาณนี้นะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหักอยู่แล้ว หนึ่งพัน หยวนคราวนี้บอกว่าเฮ้ยไม่เอานโยบายใหม่ล่าสุดปรับเพิ่มเป็น สองพัน เลยนะครับหักไปเลยแต่ก่อนหักแค่ ห้าพัน บาท <laughs> หักไปเลย หมื่นหนึ่งนะสองคนหักไปเลย สองหมื่น นะครับตอบแทนที่มีลูกนะฮะประมาณนั้น Total deduction เนี่ยน่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเอ่อ elder นะครับ elder ก็คือ elderly ก็คือคนแก่เนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีพ่อแม่หรือคนแก่ที่ต้อง take care เนี่ยคุณหักไปได้ด้วยนะ sum of เอ่อ three thousand หยวน per month โอ้น่าสนใจนะฮะ สามพัน หยวนนะต่อเดือนโอ้โหโคตรเยอะนะเอ่อนโยบายค่อนข้างจะ โหดอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ straight forward นะสนับสนุนให้สุดๆเลยนะฮะนอกเหนือจากนี้นี่มันยังมีการโอนถ่ายสิทธิ์ได้ด้วยนะผมอ่านต่อแล้วยังอึ้งๆอยู่นะว่าโอ้ขนาดนั้นเลยนะครับสำหรับคนที่ มีเป็นลูกคนเดียวนะฮะ วันชาย <laughs> เป็นลูกคนเดียวแล้วคุณก็เป็นไม่มีลูกอะไรต่อเนี่ยคุณสามารถโอนสิทธิ์เนี่ยให้ sibling นะฮะหรือพี่น้องของคุณเนี่ย ได้ด้วยนะเออเอากับเขาสินะฮะก็โอนให้ด้วยนะสมมติว่าถ้าคุณไม่มีลูกแล้วคุณมีพี่มีน้องเนี่ยคุณก็โอนให้โอนสิทธิ์เนี่ย deduct ให้กับ เอ่อพี่น้องคุณที่มีลูกเนี่ยเนี่ย only child นะครับ คุณสามารถ individual with sibling นะฮะก็คือมีลูกพี่ลูกน้องมีญาติเนี่ย the option to share deduction quota นะคุณสามารถเอาโควตาโอนต่อให้กันได้กันได้ด้วยนะครับสนับสนุนให้อีกคนมีลูกเพิ่มไปอีกนะฮะประมาณนี้สมมติผมได้อยู่แล้ว สองพัน นะฮะแล้วก็เอ่อเผอิญพี่ชายหรือน้องชายไม่มีลูกนะโอนสิทธิ์ให้ผมนะผมอาจจะมีสิทธิ์ได้เพิ่มอีกเป็น สี่พัน เลยก็ได้นะ <laughs> โหดมาก โหดมากนะเออก็เพิ่งประกาศสดๆร้อนๆเมื่อคืนนะผมก็ <laughs> ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตนะในในเอ่อไว้หัวนะฮะไว้หัวเนี่ยเต็มเลยนะไว้โป๋ไว้โป๋เต็มไปหมด น่าสนใจแต่ไม่รู้ว่าจะมีอยากมีกันหรือเปล่านะบางคนก็บอกก็ไม่อยากมีอยู่ดี